กระไทยดัวมันเมื่อกระจากกระไทย เป็นประชาลัก ตะของใครคนใครทุกชั่ว อยู่ละลงคงไว้เดินต้องวง ด้วยได้ดวงมา ลักเสมอ ไทยไม่รัก
เอาดังๆสิแต่ถึงรบไม่ค่ะ
ใคร ทุกไปค้า ประเทศกับเธอไป
เอกราชจะ
จะไปให้ไทยก็มี
สละ
เลือกจูบยาวิชาที่ ถ้าเรื่องเทก็ไทยทุกเรื่องที่ไทยเดียว
จบไหม จบแล้วเหรอ ทำไมร้องเสียงเบาจังอะฮะ ร้องดังๆสิประเทศไทย
โล ก
ฮะ
ร้องเสียงเบาๆเหมือนแก้มหอม
เอามันเบาเกินฟัง